สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องตัวเลข 1-10 นะคะ และจำนวน 1-10 นั่นเอง เด็กๆ พร้อมเรียนหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาดูบนกระดานได้เลยค่ะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ ครูหญิงนะคะจะสอนเป็นเลขอาราบิก เลขไทย การเขียนตัวเลขเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เป็นจำนวนของตัวเลขนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขแรกกันค่ะ ตัวเลขแรกคือตัวเลขอะไรคะเป็นเลข1ใช่ไหมคะเลข1อาราบิกนะคะ เขียนแบบนี้ค่ะ ลากเส้นตรงแล้วก็เฉียงลง เวลาเราท่องเราก็จะท่องว่าเลข1เสาธงใช่ไหมคะ1อาราบิก เลข1เสาธง มาดู1ไทยค่ะ1ไทยเราจะท่องว่าเลข1หอยทากนะคะ เลข1หอยทากก็คือม้วนม้วนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆหอยทากนั่นเอง ต่อไปนะคะคำว่า1ภาษาไทยนะคะ เขียนแบบนี้ค่ะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก 1นะคะ1คำว่า1เขียนแบบนี้ ทีนี้จำนวน1นะคะ มีเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ให้เด็กๆเอานิ้วขึ้นมา1นิ้วค่ะ1มีจำนวน1นั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือชูนิ้วขึ้นมา1นิ้ว ต่อไปมาดูเลข2ค่ะ เลข2อาราบิกนะคะ ก็คือเลข2หัวเป็ดใช่ไหมคะเลข2หัวเป็ดคือนี้ เลข2หัวเป็ด เลข2หัวเป็ดนะคะ ทีนี้มาดูเลข2ไทยนะคะ ก็คือเลข2หางยาวใช่ไหมคะ เลข2หางยาว เลข2หางยาว คำว่า2ภาษาไทยเขียนแบบนี้ค่ะ สอ องอ 2เด็กๆลองชูนิ้วขึ้นมา2นิ้วค่ะ นี่คือ1 2มี2นิ้วใช่ไหมคะ2มีจำนวนเท่ากับ2ต่อไปมาดูเลขต่อไปค่ะ เลข3เลข3นกบินใช่ไหมคะ เลข3อาราบิก เลข3นกบิน มาดู3ไทย 3ไทยนะคะ เราจะท่องว่าเลข3หางสั้นนะคะหางสั้นก็คือไม่มีหางนั่นเองนะคะ เลข3ไทยหางสั้น คำว่า3ภาษาไทยเขียนแบบนี้ค่ะ สอ อาม 3นะคะ3มีจำนวนเท่ากับ3นะคะ นับค่ะ 1 2 3 3มีจำนวนเท่ากับ3ชูนิ้วขึ้นมา3นิ้วค่ะ แบบนี้เลย ต่อไปเลขต่อไปคือเลข4 เลข4นะคะ เราท่องเนี่ยก็คือเลข4เก้าอี้ใช่ไหมคะ เลข4เก้าอี้นะคะเป็นเลข4เก้าอี้ทีนี้เลข4ไทยนะคะเราจะท่องว่าเลข4ชูหางนะคะเราก็ม้วนหัวกลมตรงกลางมาข้างหน้าโค้งไปด้านหลังแล้วก็ลากขึ้นชูหางแบบนี้นะคะ เลข1ชูหางถูกต้องต่อไปค่ะไม่ใช่เลข1ค่ะเลข4ชูหางต่อไปมาดู คำว่า4คำว่า4ก็จะมี สอ อี สีไม้เอก4อันนี้อ่านว่า4เลข4นะคะมีจำนวนเท่ากับ4เด็กๆเอานิ้วขึ้นมา4นิ้วค่ะนับ1 2 3 4นี่คือ4นิ้วใช่ไหมคะใช่ไหมคะเลข4มีจำนวนเท่ากับ4ต่อไปนะคะมาดูเลข5นะคะ เลข5ก็จะเขียนแบบนี้เลยนะคะเลข5อาราบิกเราจะท่องว่าเลข5หลังคานะคะเวลาเขียนก็ลากลงมาโค้งแล้วก็มีหลังคาข้างบนแบบนี้เลข5หลังคามาดูเลข5ไทยค่ะเลข5ไทยเราจะท่องว่า เลข5ม้วนหางใช่ไหมคะจะเขียนเหมือนเลข4เลยแต่จะม้วนหางข้างบนแบบนี้นะคะม้วนหัวกลมตรงกลางไปข้างหน้าโค้งไปข้างหลังลากขึ้นแล้วก็ม้วนหางขึ้นอันนี้เป็นเลข5ไทยคำว่า5นะคะคำว่า5จะเขียนแบบนี้ค่ะ หอ อา หานะคะไม้โท5นะคะ5 5มีจำนวนเท่ากับ5นับพร้อมกัน1 2 3 4 5นี่คือ5ที่มีจำนวน5นั่นเองนะคะ เลขต่อไปคือเลข6นะคะเลข6อาราบิกเนี่ยเราจะ ท่องว่าเลข6พุงโตนะคะเลข6พุงโตเวลาเขียนก็ มีพุงโตนะคะแล้วก็โค้งขึ้นไปแบบนี้เป็นเลข6พุงโตนะคะเป็นเลขอาราบิกนั่นเองทีนี้มาดูเลข6ไทยค่ะ6ไทยเนี่ยเราจะท่องว่าเลข6หลังงอนะคะหลังงอยังไงมาดูค่ะเลข6ไทยเวลาเขียนม้วนหัวกลมนะคะมีหลังงอแบบนี้แล้วก็ลากขึ้นเป็นเลข6ไทยนั่นเองคำว่า6นะคะภาษาไทยเขียนแบบนี้นะคะหอ โอมีสระโอด้วยนะคะแต่เราจะลดรูปนะคะหอโอกอ6อันนี้อ่านว่า6เลข6นะคะมีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่คะ เลข6มีจำนวนเท่ากับ6นับค่ะ1 2 3 4 5 6ใช่ไหมคะลองเอานิ้วขึ้นมา6นิ้วตามครูหญิงค่ะ นี่คือ6ใช่ไหมคะเลข6จำนวนเท่ากับ6ต่อไปนะคะมาดูเลข7 เลข7นะคะเวลาเราท่องอาราบิกก็คือเลข7หักลงมานะคะมาดูหักลงมายังไงเลข7อาราบิกเขียนแบบนี้ค่ะเราลากเส้นตรงแนวนอนนะคะไปด้านหลังแล้วก็หักลงมาแบบนี้เลยนี่คือเลข7หักลงมานะคะ มาดู7ไทย7ไทยเราจะท่องว่าเลข7ยกขานะคะ มาดูก็คือเราต้องม้วนหัวข้างล่างนะคะลากขึ้นมาอยากลงมานิดหนึ่งไม่ต้องลงมาถึงข้างล่างนะคะลากขึ้นไปลงมาถึงข้างล่างแล้วก็ ยกขาแบบนี้เลยนี่คือเลข7ยกขาเป็นเลข7ไทยนั่นเอง มาดูคำว่า7ภาษาไทยนะคะเขียนแบบนี้ค่ะ ก็คือจะมี ตัวจอจานใช่ไหมคะสระเอะนะคะแล้วก็ดอเด็ก สระเอะถ้ามีตัวสะกด สระอะด้านหลังนะคะจะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คูนะคะไม้ไต่คูก็คล้ายๆกับเลข8ไทยนั่นเองเราก็จะสะกดว่าจอเอะดอ7นะคะอันนี้คือ ภาษาไทยที่เขียนว่า7นั่นเอง เลข7มีค่าเท่ากับ7นะคะ7ชูนิ้วขึ้นมา7นิ้วค่ะก็จะเท่านี้ใช่ไหมคะลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 7นิ้วครบไหมคะ7นิ้วนั่นเองไหนลองชูนิ้วขึ้นมา7นิ้วค่ะ ถูกต้องแบบนี้เลยนะคะมาดูเลขต่อไปนะคะคือเลข8เลข8อาราบิกเราจะท่องว่าเลข8ไข่แฝดใช่ไหมคะเลข8ไข่แฝดก็จะเขียนแบบนี้ เลข8ไข่แฝดเห็นไหมคะว่ามีเหมือนเป็นไข่2ลูกเป็นไข่แฝดนั่นเอง นี่คือเลข8อาราบิกส่วนเลข8ไทยนะคะเราจะท่องว่าเลข8ฟันปลานะคะเขียนยังไงมาดูค่ะ ตรง กลางนะคะม้วนหัวกลมลากลงมาเฉียงขึ้นครึ่งหนึ่งเฉียงลง แล้วก็โค้งนะคะแล้วก็มีหางขึ้นไปข้างบนแบบนี้เห็นไหมคะมันจะมีเป็นเหมือนฟันเราก็เลยเรียกเลข8ไทยว่าเลข8ฟันปลานั่นเองคำว่า8ภาษาไทยเขียนยังไงนะคะ เราก็ต้องมี สะกดปอ แอดอ8นะคะแต่เวลาเด็กๆเขียนจริงเด็กๆอาจจะเขียนสระแอก่อนก็ได้อันนี้ครูหญิงเขียนให้ดูเพื่อจะได้สะกดให้ถูกต้องนะคะปอแอดอ8อันนี้คือคำว่า8นะคะ เลข8มีจำนวนเท่าใดนะคะเลข8ก็คือมีจำนวนเท่ากับ8นั่นเองลองมานับซิมี8จริงไหม1 2 3 4 5 6 7 8มี8ใช่ไหมคะเลข8มีจำนวนเท่ากับ8ไหนลองเอานิ้วขึ้นมา8นิ้วค่ะ ถูกต้อง ทีนี้มาดูเลขต่อไปเลข8แล้วเลขอะไรคะ เลข9ใช่ไหมคะเลข9อาราบิกเราจะท่องว่าเลข9หัวโตหัวต้องอยู่ด้านบนถูกต้องไหมคะเราก็เขียนหัวโตนะคะแล้วก็มีหางมาอย่างนี้ เลข9หัวโตนะคะเป็นเลข9อาราบิกมาดูเลข9ไทยค่ะ เลข9ไทยนะคะ เราจะท่องว่า เลข9นกบินนะคะมาดูเลข9นกบินม้วนหัวกลมเฉียงขึ้นนะคะลากลงมาถึงตรงกลางลากขึ้นไป โค้งลงมานิดเดียวแล้วก็ลากขึ้นเห็นไหมคะมันจะเหมือนนกกำลังกางปีกบินเราเลยเรียกเลข9ไทยว่าเลข9นกบินนั่นเองคำว่า9ภาษาไทยเขียนยังไงมาดูค่ะ คำว่า9ก็จะต้องมีกอ เอา เกา ไม่โท9อันนี้จะอ่านว่า9นะคะเลข9มีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่คะ เลข9ก็ต้องมีจำนวน9นั่นเองลองมานับดูมี9นิ้วครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นิ้วคือเท่านี้นะคะนี่คือ9เลขและตัวเลขตัวสุดท้ายที่จะสอนในวันนี้ก็คือเลข10นะคะ เลข10อาราบิกเราจะท่องว่าเลข10มี1กับ0นะคะเราก็เขียนเลยเลข1เสาธงแล้วก็เลข0อาราบิกนั่นเองนี่คือเลข10อาราบิกนะคะมาดู10ไทย10ไทยเหมือนกันค่ะเราก็จะท่องว่าเลข10มี1กับ0เหมือนกันแต่เราต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะเราก็เขียนเลยค่ะเลข1หอยทากนะคะกับเลข0ไทยแบบนี้นะคะก็เป็นเลข10ไทยนั่นเองคำว่า10ภาษาไทยเขียนแบบนี้ค่ะ สอเสือ สระอิแล้วก็บอใบไม้นะคะสออิบอ10นี่คือคำว่า10นั่นเองนะคะ เลข10เนี่ยก็จะมีจำนวนเท่ากับ10นะคะเด็กๆลองยกนิ้วขึ้นมา10นิ้วค่ะลองนับซิว่าถูกไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือมี10นิ้วนั่นเองนะคะก็คือเลข10มีจำนวนเท่ากับ10นะคะ วันนี้นะคะครูหญิงก็ได้สอนเกี่ยวกับจำนวนนะคะแล้วก็ตัวเลข1ถึง10นะคะทั้งที่เป็น เลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็เป็นภาษาไทยที่เขียน คำเป็นตัวเลขต่างๆนะคะตั้งแต่1ถึง10นั่นเองก็ให้เด็กนะคะไปหมั่นทบทวนนะคะตัวเลขต่างๆเนี่ยเด็กๆจะได้จำได้แล้วก็เขียนได้นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะครูหญิงก็ขอจบการสอนในเพียงเท่านี้ค่ะไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ